มาครับสวัสดีช่วงเช้าๆกัน มาทำงานกันครับ ช่วงนี้ก็หายไปหลายวันไม่ได้มาทำคลิปกันเลย พอดีติดธุระนะครับ งานธุระ งานทางบ้านนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปกันเดี๋ยวเช้าวันนี้ เรามา เช็คปั๊มน้ำกันนะครับ ปั๊มน้ำเป็น Euro 4 Euro 4ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ขนาด2แรง ขนาด2แรง 1.5 kW นะครับ capa 40 ไมโครนะครับ ขนาด2แรงนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ ทนทานพอสมควรเพลาสแตนเลสลวดทองแดงแท้ ตัวนี้ก็ราคาตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างดีอยู่นะราคาสูงอยู่ เพราะของเขาค่อนข้างจะดีครับใช้ทน ผมเอาไป มีลูกค้าผมอะ ซื้อเป็นหอพักนะครับซื้อที5ตัว6ตัวเลยครับรุ่นนี้นะครับแล้วซื้อเหมือนกันนะครับ เหมือนกันสเปคเดียวกันแล้วเข้าไว้สำรองนะครับ เวลาตัวหนึ่งเสียเขาก็ไม่ต้องถอดท่อนะครับแค่ถอดน็อต4ตัวตรงหน้าแปลนเนี่ย แล้วก็งัดตรงนี้ออกแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่แล้วก็ออกใส่คือไม่ต้องไปตัดท่อเสียเวลานะครับซื้อปั๊มสเปคเดิมครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเช็คปั๊มตัวนี้กันเดี๋ยวเช็คมอเตอร์ตัวนี้กันนะ ว่า มัน ลูกค้าแจ้งมาว่า มีน้ำรั่วตรงคอตรงนี้นะครับเห็นครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย น้ำรั่ว จะมีในช่องระหว่างน้ำรั่วคอเพลา เดี๋ยวเรามาลองปั๊มกันก่อนนะครับว่าปั๊มทำไอ้มอเตอร์ทำงานหรือเปล่านะ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับเสียงลูกปืนมีดังนิดหน่อยแต่ก็น่าจะยังใช้ได้อีกนานครับเพราะว่ายังไม่ดังมากเท่าไหร่แต่เขาแจ้งมาว่าน้ำรั่วคอเพลานะครับ น้ำรั่วคอเพลานะครับเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกัน ถอดแล้วครับแจเบอร์12นะ ถอดหัวก็ดูเลยครับ กุญแจเบอร์12นะครับเราก็เตรียมไปเลยนะถ้าเรามีก็ซื้อเลย ปากตายด้วยนะครับอย่าลืมนะครับมันมีตัวนี้เอาบล็อกเข้าไม่ได้ อันดับแรกผมจะไปเช็คที่ซีลคอก่อนนะครับ แล้วครับ เรามาถอดซีลดูกันครับ แจ้งว่าน้ำรั่วตรงซีลคอเพลาไอ้ตรงคอเพลาครับก็ เพลาส่วนมากนะครับรุ่นนี้เป็นเพลาสแตนเลสเพลาไม่ค่อยเสียนะครับเราก็ มุ่งไปที่ซีลเลย ผมว่ามุ่งไปที่ซีลเลยอันดับแรกครับ ใช้ งัดนะ ติ๊กกระดาษตรงนั้นข้าทำไว้ให้เขียนบินอ่ะ ออกมาแล้วนะครับ ลิ่มหมดด้วย แปลกนะรุ่นนี้ทำมา ผมเจอบ่อยมากครับลิ่มตรงเนี้ยผุหมดเลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรน่าจะใส่ลิ่มธรรมดามานะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นลิ่มสแตนเลสไปเลย เรียบร้อยครับ ซีลหมดครับ ซีลพัง พวกนี้ ลูกค้าเขาส่วนมากเขาจะใช้กับหอพัก เขาใช้กับหอพักครับแล้วก็พอดี มันก็จะปั๊มนานครับ บางที อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าน้ำแห้งก็ปล่อยปั๊มอยู่นั่นนะบางทีครับ เขาไม่รู้ครับบางทีหอพักบางที่ ไม่ต่อระบบลูกลอยนะครับ ไอ้ลูกลอยน้ำเต็มต่อนะครับแต่ระบบลูกลอยน้ำแห้งที่แท้งเขาไม่ค่อยชอบต่อกันนะครับเพราะว่าเปลืองครับเราก็บางทีแนะนำไปเขาก็ไม่ค่อยต่อกันครับ เพราะว่าบางทีเขาก็มั่นใจว่าน้ำเขาไม่แห้ง แต่บางที จังหวะครับ มันจะแห้งเมื่อไหร่เราไม่รู้หรอกครับ ถ้าระบบการใช้งานบ้านเราเองไม่เท่าไหร่นะครับเพราะเราใช้น้ำไม่เยอะ ต่อลูกลอยน้ำเต็มอย่างเดียวก็พอแต่ถ้าเป็นหอพักอะ ยังไงผมก็ต้อง บอกให้ต่อกันน้ำแห้งไว้ครับ เพราะว่า อะไรรู้ไหม หอพักเขาใช้อะครับจังหวะเขาใช้พร้อมกันนะครับ เราไม่รู้เราก็จะรู้ช่วงไหนเราก็ไม่รู้นะ หอพักก็บางทีเขาใช้น้ำพร้อมๆกันเหมือนประปาหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านบางหมู่บ้านก็ มีแค่ร้อยกว่าหลังคาเรือน หอพักบางที่ก็ 200-300 ห้อง พอกันเลยนะครับ เรา อย่าไปมองข้ามจุดพวกนี้นะครับ เราไม่งั้นเราจะทำให้ เรียก เสียตังค์ไม่จบครับเสียตังค์แล้วเสียตังค์อีกครับกับที่เราตัดสินใจเสียตังค์ ไปเลยหนึ่งครั้งครับ ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้ครับแต่อย่าลืมนะครับ ธุรกิจพวก ของเรานะครับจะอยู่กับเราไปนานมากนะครับ เราก็จะเสียตังค์พอเสียตังค์บ่อยๆเข้าก็จะบ่นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาไปหาซีลก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเปลี่ยนกัน มาพอดีเมื่อกี้ไปหาซีลครับลืมครับมันต้องวัดซีลก่อน ตัวนี้น่าจะเป็น18ใช่ครับ18 30กว่าน่าจะใช่นะ ลองดู หน้าล่างมันไหนๆเราจะเปลี่ยนแล้วครับเราก็ ขึ้นมาเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอางานซีลก่อน น่าจะเป็น18 30เดี๋ยว เคาะเลยดีกว่า จริงๆมันมีหลายวิธีนะครับแต่ที่ผม คิดว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะออกโดยที่ว่าอย่างนี้ปุ๊บเราต้องถอดเนี่ยมาก่อนนะครับแต่ยังไงเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วมันก็ต้อง มันเสียไปแล้วครับ เราจะได้ไม่ต้องถอดหัวครับ นี่ ออกเรียบร้อยครับ หน้านี้ผุหน่อยหน่อย ผุมากๆเราก็ต้อง ไปหาลงกลึงนะครับ ตีปอก อันนี้ยังพอใช้ได้ครับ เราก็ ขูดเอาพวกเศษฝุ่นออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวซีลจะลงไม่สนิท แล้วก็วัดนะครับ น่าจะเป็น18 31นะ18 31ครับ เดี๋ยวเราไปหาซีลกันก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ และแล้วเราก็ได้ซีลมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อยครับ แล้วก็ใส่ซีลใหม่เข้าไป แค่นั้นจบ ถ้าซีลคอตรงนี้มันรั่วครับ น้ำรั่ว ก็ สาเหตุที่จะเกิดก็มี หนึ่งนะครับ น้ำไม่ขึ้น เพราะอากาศเข้า สอง น้ำจะทะลุจากตรงนี้มาเข้าลูกปืน ลูกปืนแตก เดี๋ยวผมจะ เอา ซิลิโคนทาสักหน่อย เราค่อยๆกดลงครับ ผมไปหาอาวุธก่อน ส่วนมากผมจะใช้เป็นด้าม ไม้ครับที่กรีดผมกรีดลวดนี่แหละ กดลงครับเพราะว่าถ้าใช้เหล็กหรือใช้อะไรไป มันชอบแตกครับ ค่อยๆกดนะครับ แล้วก็พยายาม ดูว่าหน้าเสมอหรือเปล่าครับ โอเค หน้าเสมอ โอเค เรียบร้อยสีหน้าล่าง หน้าล่างใส่เรียบร้อยครับ นี่เราก็ ใส่หน้าบน แต่ผมลืมไปหนึ่งอย่าง ผมต้องตัดริมใหม่ด้วยเพราะริมตัวนี้ผุอีก สำคัญนะครับริมอย่าลืมเด็ดขาดเลย ริม4 มิล ไปหาก่อน เอาวินไปด้วย ต้องตัดเอาครับพอดีริม4 มิลหมด แล้วก็จะ modify binding ได้ริมเรียบร้อย แล้วก็ใส่ โจ๊ะพอดีเป๊ะ ลองก่อนครับว่าริมสูงไปไหม พอดี ไม่สูงใช้ได้ ใส่ซีลครับ ระวังครับหน้านี้อย่าให้แตกอย่าให้ร้าวอย่าให้มีรอย ผมก็จะใส่ริมแล้วก็เอาไปพัดกดเลยครับเป็น ครับ เราก็สังเกตนะครับว่าสปริงลงหรือยัง สปริงลงแล้วก็ หันเลย เนี่ยแหละครับเราสังเกตสปริงแล้วเราส่งซีลครับเห็นไหมจะหนืดละ ถ้ามีซีลจะหนืดหนืดหน่อยๆอันเก่าไม่หนืดนะเก่าจะวิ่งเลย นี่เราก็เรียบร้อยเดี๋ยวประกอบ ผมก็จะประกอบกับนะครับเรียบร้อยแล้ว ตัน ทาหน่อยครับกันรั่วกันซึม เผื่อโอลิงมัน ล้ามันล้าครับ ช่วยได้ครับ แต่ต้องเป็นซิลิโคนนะครับ ไม่ใช่พวกยาแนวนะ ถ้าเป็นโซนี่ได้ยิ่งดี โซนี่เขาจะเหนียว เหนียวมากของโซนี่ครับ พอเขาแห้งแล้วก็จะเป็น เหมือนลูกยางโอลิงอันหนึ่งเลยครับ จุกไปไหนเนี่ย แต่ข้อแรงนะครับข้อแค่แบบดีๆเพราะตัวนี้มันบาง ปุ๊บเราก็ ใช้อุปกรณ์ ช่วยของเราต่อ ปุ๊บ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  ก็อันเป็น อันที่เรียบร้อยครับเราก็ลองไฟจึกๆนึงอย่าไปลองนานนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำเราพยายามอย่าไปลองเราลองไฟแค่ให้รู้ว่า ทำงานโดยที่ว่าไม่มีอะไรนะครับ เราก็ ส่งลูกค้าได้เลย อันนี้ผมเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยครับรับรองไม่มีรั่วครับ แล้วก็ เราก็โทรแจ้งลูกค้าให้มารับได้เลยครับ โอเคครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับร้านทีอาร์ การไฟฟ้าและ เพจ Facebook ร้านทีอาร์ การไฟฟ้าและช่อง YouTube ร้านทีอาร์ การไฟฟ้านะครับช่างตั้มขอบคุณครับ